ร้าน Gaming Lab ร้านไก่ตันเกม AA กับ Fish และยังมีเกมอื่นๆอีก แถมทางร้านยังเติม Robux แท้ให้ใน ID เพื่อให้รหัสไม่โดนกุญแจ แทบไม่ต้องกังวลเรื่องโดนกุญแจ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นเหมือนแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปลืองค่าเน็ตก็ตาม UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท แต่ถ้าเรายิ่งซื้อแพ็คหลายวันก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก ตัวแพ็กเกจแนะนำอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเท่าตัวนี่แต่เราจะได้สเปคที่แรงกว่าถึง 3 เท่าตัวเลย ซึ่งตัว MVP อาจจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ใต้คลิปไว้ได้เลย เอาละวันนี้จะมาสอน AFK Legend Stage ของอัปเดต Black Clover อันใหม่นั่นเอง ซึ่งเป็น Legend Stage ที่แอบยากนิดๆสำหรับคนที่ไม่มีตัว เพราะว่าเริ่มมาเนี่ย มันเป็นธาตุที่แอบน่ารำคาญนิดนึงคือเป็นธาตุไม่มีธาตุ เป็นธาตุที่ไม่มีธาตุ ก็คือในเกมปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีตัวอะไรที่สามารถตีงี้ได้นอกจากตัว Perfect Seal ซึ่งตัว Perfect Seal ก็ไม่มีตัวอะไรเก่งด้วยณปัจจุบันนี้ ก็เลยออกมาเป็น3 ตัวนี้ ซึ่งถามว่าถ้าใครไม่มี 3 ตัวนี้สามารถใช้ตัวไหนแทนได้มั่ง เท่าที่ลองมายังไม่มีนอกจากกอลลี่เลย แต่นี่ก็จะสอนแบบไม่ใช้กอลลี่แล้วกัน ก็อย่าลืมใส่โซ อย่าลืมใส่โซให้ตัวที่ยังไม่ได้ใส่ด้วยนะจ๊ะ ถามว่า buff ต้องจำเป็นตามนี้ไหม ถ้าเป็นไปได้ก็ดี หรือถ้าไม่มีก็ลองไปใช้กันดู ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า ส่วนที่จะ AFK ด้วยจะเป็น X3 แต่เพราะ X3 เป็นด่านที่ยากที่สุด หรือถ้าใครไม่มีตัวพวกนี้ก็ลองใช้เป็นตัวชนะทางก็อย่างเช่น พืชแพ้ไฟ แสงแพ้มืด ก็ลองเอาตัวที่ธาตุตรงกันข้ามไปดู ก็น่าจะผ่านชิวๆแหละ แต่นี่คือเป็นคอมที่ใช้แล้ว work ที่สุดเท่าที่ลองมาโอเคเดี๋ยวเอาเข้าไปอธิบายให้ฟังทีละปุ่มเลยแล้วกัน ก็เหมือนเดิมคลาสสิกเลย 1 เลือกไอดอล2 3 วาง จริงๆจะวางตรงไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องวางขวาล่าง จะวางตรงไหนก็ได้ที่มันพื้นที่ว่างๆ แล้วก็ 4 เลือกจูรูโน่5 6 เป็นวาง ก็จะเป็นวางขวาสุด เพราะมอนมันแอบเดินเร็วนิดนึง เพราะเราใช้คูณ 3 ด้วย แถมมอนก็เลือดเยอะด้วย wave แรก 200 ล้าน มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการตี แล้วก็ปุ่มต่อไปเป็น 7 เลือกโกโจ 8 9 เป็นวางอ่ะพอวางโกโจเสร็จปุ๊บเราก็จะเป็น 10 เปิด Unit Manager แล้วก็ 11 12 อัพเนี่ยเราจะใช้แค่ 2 ปุ่มนะ เราจะไม่อัพโจรูโน่เราจะอัพแค่โกโจกับไอดอลซึ่งเนี่ยเดี๋ยวปุ่มอัพเดี๋ยวจะอธิบายอีกที แต่เดี๋ยวขอรีเกมก่อนอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตานี้น่าจะแพ้แน่นอน โอเค เริ่มตามใหม่ ปุ่ม 1 เลือกไอดอล2 3 วางแล้วก็ 4 เลือกจูรูโน่5 6 วาง 7 เลือกโกโจ 8 9 วาง ใช้เป็นขวาสุดหมดเลย เพราะว่าการมอนหลุด แล้วก็ 11 12 จะเป็นอัพ ไอดอล12 จะเป็นอัพโกโจจะรอโกโจวางกัน นี่พอโกโจมาปุ๊บ มันก็จะวางได้ตรงนี้พอดีเป๊ะ ที่วางไอดอลอัปเกรดก็พยายามอย่าให้โดนจูรูโน่หรือไม่ก็วางตรงไหนก็ได้อัปเกรดไอดอลเนี่ย เพราะว่า มันจะโดนอยู่แล้วทั้งแถบเนี่ยปุ่มอัปเกรดส่วนโกโจก็ประมาณนี้เลย ง่ายๆ แค่นี้เลย เสร็จแล้ว การ AFK 1รอบ จบแล้ว แล้วก็ปุ่ม 13 อ่ะแถมอีกปุ่มสุดท้ายก็เป็นปุ่มรีก็วางไว้ตรงนี้ระหว่าง place กับ button จบเลย 13 ปุ่มง่ายๆ หรือถ้าใครจะใช้เป็น comp อื่น ก็อย่างที่บอกลองดูกันได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าสามารถใช้ ผ่านได้หรือไม่ เพราะว่าเท่าที่ลองก็คือ comp นี้น่าจะ work สุดแหละ แบบไม่ใช้ godly นะ ถ้าใช้ godly ก็น่าจะง่ายกว่านี้แหละ หรือถ้าใครกลัวไม่ผ่าน ก็เอา godly อย่างลูฟี่เนี่ยมาเป็นหัวตี้ได้นะ ที่เอาลูฟี่มาเป็นหัวตี้เนี่ย เพราะว่า ลูฟี่จะมี passive godly ก็คือ ถ้าลูฟี่เป็นหัวตี้เนี่ย มันจะสามารถทำให้มอนทั้ง map เนี่ยตัว damage แรงขึ้น 5%แถม เดิน slow ด้วย ก็เลยเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับต้นเกม มอนจะได้ไม่ต้องหลุดไปไกล และแถมตัว unit ของเราเนี่ยสามารถปิด ได้เร็วขึ้น หรือว่าถ้า เราไม่มีตัวพวกนี้เราสามารถใช้อะไรแทนได้มั่ง อันนี้ก็แนะนำยากเหมือนกัน เพราะว่า แบบนี้มันจะแพ้มอนจะเป็นธาตุแสง แสงก็จะแพ้มืด มืดก็น่าจะซองจินบูก็น่าจะรับจบ หรือไม่ก็เบดิมารุเบดิมารุวางไม่ได้ เพราะว่ามุมไม่มีให้วางตัวแอร์ หรืออาจจะเป็นสุกุนะเซเบอร์ไอเซน แล้วก็ไออูนโกน ประมาณนี้ ส่วนต้นเกมธาตุไฟก็จะมี อุโนฮานะซันจิ เจนอส อิทาจิ ตัวพวกนี้ก็ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะต้นเกม ก็ลองจูนกันดู แต่ถ้าใครไม่รู้จะใช้ตัวอะไรก็ประมาณนี้เลย จบ บอสโพอะไร จบแล้วหนึ่งตา ก็ได้ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยว AFK ให้ดูตาหนึ่งด้วยกันว่าทั้งนั้นมันเป็นยังไง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในกระท่อมหลังน้อยในป่า มีแม่แพะและลูกๆอาศัยอยู่อย่างมีความสุข ลูกแพะตัวน้อยน่ารักมาก พวกมันดูเหมือนของเล่น แม่แพะเหมือนกับแม่ทั่วไป ก็รักลูกแพะเป็นอย่างมาก เธอปกป้องพวกเขาจากสัตว์ป่าทั้งหลาย วันหนึ่งก่อนที่เธอจะออกไปหาอาหารในป่า เธอเรียกลูกๆมาใกล้ๆ และพูดขึ้น ลูกๆที่รัก แม่จะเข้าไปในป่า อย่าเปิดประตูให้ใครล่ะ ถ้าเจ้าหมาป่าเข้ามาได้ มันกินพวกเราหมดแน่ มันเจ้าเล่ห์มากนะ มันจะปลอมตัวมาในรูปแบบต่างๆเพื่อมาหลอกลูก แล้วเราจะรู้ว่าเป็นเขาได้ยังไง หมาป่ามีเสียงห้าว และแม่มีลูกและมีเสียงหวาน เจ้าจะจำเขาได้จากเสียงที่ต่ำและห้าวทันที ขณะที่เธอกำลังจะจากไป เธอก็นึกขึ้นได้ เธอจึงหันไปยังลูกแพะ อ้ออีกอย่างนะ เท้าหมาป่าเป็นสีดำ และเท้าแม่สีขาว เจ้าจะจำเขาได้จากเท้าเช่นกัน
ไม่ต้องห่วงครับแม่ เราปกป้องตัวเองได้
แม่ไว้ใจเราได้เลย แม่แพะจุมพิตลูกแพะทีละตัว และเข้าไปในป่า เจ้าหมาป่าเฝ้ามองจากไกลๆ เมื่อมันเห็นว่าแม่แพะกำลังจะออกไปแล้ว มันจึงรอสักพัก แล้วมันจึงมาถึงหน้ากระท่อม และเคาะประตู ใครน่ะ
เปิดประตูลูกน้อย แม่มาถึงแล้ว แม่เอาอาหารอร่อยๆมาด้วย
แต่ลูกแพะจำเสียงห้าวของหมาป่าได้ทันที พวกเขาตะโกนออกไปทั้งๆที่ยังไม่ได้เปิดประตู แกไม่ใช่แม่เรา เสียงของแม่ทั้งหวานและไพเราะกว่านี้ แกคือหมาป่าหลอกเราไม่ได้หรอก หมาป่าโกรธมากเพราะหลอกลูกแพะไม่สำเร็จ มันจึงไปที่ร้านเพื่อซื้อช็อกก้อนใหญ่และกินเข้าไป ตอนนี้เสียงมันฟังดูนุ่มขึ้นเยอะ มันกลับไปที่กระท่อมและเคาะประตูอีกครั้ง คราวนี้หมาป่าเริ่มพูดด้วยเสียงนุ่ม
ลูกน้อย เปิดประตูแล้ว นี่แม่เอง แม่เอาอาหารจากป่ามาให้แล้ว
เมื่อได้ยินเสียงนุ่มของหมาป่า ลูกแพะก็คิดว่าเป็นแม่ตนจริงๆ แต่ในขณะที่เขากำลังจะเปิดประตู ลูกแพะตัวหนึ่งก็ตะโกนขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวดูเท้าแค่ใต้ประตูก่อน แน่นอนว่าเมื่อลูกแพะดูจากใต้ประตู พวกเขาก็เห็นเท้าสีดำของหมาป่า พวกเขาจึงตะโกนอีกครั้งโดยที่ไม่เปิดประตู
เราไม่เปิดประตูให้แกหรอก
เท้าของแม่ไม่ใช่สีดำ เท้าแม่สีขาว แกคือหมาป่าด้วยความโมโหจัดหมาป่ากลับไป คราวนี้มันไปที่ร้านขนมปัง เมื่อคนอบขนมปังเห็นหมาป่าก็ประหลาดใจมาก
ฉันเป็นมังสวิรัติแล้ว ดังนั้นฉันจะกินแต่ขนมปังอย่างเดียว ฉันขอแป้งหน่อยได้ไหม
หมาป่าออกมาจากร้านขนมปังพร้อมกับถุงแป้งเล็กๆ เมื่อมันเข้าใกล้กระท่อม มันเปิดถุงและเทแป้งใส่
เสร็จไปเรียบร้อยสำหรับการ AFK Legend Stage อย่าลืมไปใส่โซ่ อย่าลืม ถ้าใครไม่ไหวก็อย่าลืมใส่กอลลี่เป็นหัวตี้ หรือถ้าใครไม่ไหวจริงๆก็ลองหาตัวอย่างที่บอกตัวพวกนี้มาแทนก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนไหวบ้างนะ ก็ไปลอง AFK กันดู ขอให้โชคดีกับการหาคอนรอนกับลูเชียสนะจ๊ะ ไปละ บุยบุย